สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ช่องเลาะอีสานครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าเห็ดอีกคือเก่าครับผม ก็พิกัดเก่าครับ ป่าบ้านหนองเม็กครับ ก็ดินแห้งเนาะครับ จะไปลุ้นไปเบิ่งกันครับ เมื่อวานก็พอได้แกงครับ มื้อนี้สิหมานพอได้แกงบ่เนาะครับ ไปกันครับ ครับ ดอกแรกแหกหมานของเช้ามื้อนี้ครับผม ดอกที่สองครับ ครับ อีกดอกครับ ดอกก็สีแห้งเนาะครับ ยังแกงได้อยู่ครับ ครับ ดอกนี้ยังงามนะครับ ครับผม ดอกยังงามเลยครับ เมื่อวานบ่ได้ลงมาฮอดพี้เนาะครับ อีกดอกครับ ครับ ถ้าบ่สังเกตดีก็บ่เห็นครับ ดอกสีปานใบตองครับ ดินก็แห้งครับ หายากครับ คือใบตอง ครับ พ้ออีกสามดอกครับ งามนะครับ ครับ พ้ออีกจุ่มหนึ่งนะครับ ดอกงามครับ ไปตามไปลุ้นไปเบิ่งกันอีกเก่าครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะครับ ครับ อีกดอกครับ ครับ หลักๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดบดดินนี่แหละครับ ที่ยังออกพอได้เก็บแน่เนาะครับ ก็รอฝนมาอีกรอบใหม่พุ้นละครับ เห็ดแบบอื่นก็สิออกตามมาครับ ครับ ช่วงนี้ก็อากาศเพิ่นร้อนเนาะครับ ดอกก็แห้งแน่ครับ แต่ก็ยังงามยังแกงได้ครับนี่ อีกดอกครับ ครับ พ้ออีกครับ จุ่มนี้ครับ อุ้ย อย่างงามเลยครับนี่ ดอกงามเลยครับนี่ สามสี่ห้าดอกครับ ครับ ดอกบานเต็มที่ครับ ครับ อีกสามดอกครับ ครับ มื้อนี้ก็เข้าซ้ำหมายเก่าอีกคือเก่าแล้วครับผม ก็ยังพอได้เก็บคือเก่าครับ พอได้แกงครับผม ครับ โอ้ ขึ้นมาใหม่ครับ เมื่อวานก็เข้าเก็บแล้วครับ แต่ยังเหลืออยู่ครับนี่ ครับ ครับ อีกสองดอกครับ ได้เวลากลับแล้วครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานครับผม ครับ ผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม ก็พอได้แกงครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไว้พ้อกันมื้อหน้า คลิปหน้า สวัสดีครับ